สวัสดีครับณัฐแทรกเตอร์วังสามหมออุดรธานีครับ กับคลิปนี้นะครับก็เป็นคลิปประจำวันที่ 22 นะครับมิถุนายนนะครับ 2564 ครับ วันนี้นัดมีรถมาแนะนำนะครับแล้วก็มารีวิวนะครับการทำงานนะครับให้ลูกค้าได้ชมกันถึง 4 คันเลยนะครับวันนี้เอารถมารีวิวการทำงานนะครับก็ลองเกจลองไถลองดันให้ดูนะครับรถเพิ่งเข้ามานะครับรถเพิ่งเข้ามาก็ยังไม่มีโอกาสได้ทำคลิปนะครับรีวิวให้ลูกค้าได้ชมนะครับวันนี้ฟ้าสวยนะครับวิวใสนะครับรถพร้อมนะครับรถพร้อมนะครับพร้อมทั้ง 3 คันเลยพร้อมทั้ง 4 คันเลยครับพร้อมขายนะครับพร้อมขายทั้ง 4 คันเลย ลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจนะครับสามารถโทรติดต่อสอบถามมาได้นะครับที่ 0918611191 ครับอีกหนึ่งเบอร์โทรนะครับที่ 0633130447 นะครับร้านของเรานะครับตั้งอยู่ในตัวอำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีนะครับเส้นถนนออกไปทางอำเภอพังโคนวาริชภูมินะครับถ้ามาจากในตัวศรีธาตุเนี่ยขี่เข้ามาพอถึงหน้าโรงพยาบาลอำเภอวังสามหมอปุ๊บจะเจอสี่แยกไฟแดงแรกนะครับให้เราเลี้ยวซ้ายนะครับขึ้นมาทางพังโคนนะครับส่วนถ้าเรามาจากทางพังโคนเนี่ยก็จะอยู่เส้นเมนเส้นหลักเลยนะครับเลยศูนย์คูโบต้ามานะครับเงื่อนไขของร้านเรานะครับเราขายเฉพาะเงินสดอย่างเดียวนะครับถ้าลูกค้าเป็นลูกค้าธกสอยู่แล้วนะครับให้ติดต่อธกสใกล้บ้านท่านก่อนนะครับอ่ะเริ่มต้นจากตัวแรกมาน้องหมอกมาดู นะครับนัดก็จะพาชมนะครับตัวนี้เป็นคูโบต้า KRT 140 พัทนะครับเป็นตัว 14 แรงตัวสุดท้ายนะครับแต่ว่ายังไม่ทันได้เป็นตัวท็อปนะครับหลายๆคนอาจจะเรียกว่าเป็นตัวท็อปนะครับเพราะมีกระบอกช่วยยกหลังนะครับแต่ในความคิดของผมนะครับตัวท็อปอันนี้ก็คือตัวท็อปและเป็นตัวสุดท้ายแล้วนะครับเพราะเป็นตัวพัดแล้วส่วนกระบอกช่วยยกเนี่ยเขาติดตั้งมานะครับต้องหากนะครับตั้งแต่การซื้อรถมานะครับจะใส่กระบอกช่วยยกหรือเปล่านะครับแต่ตัวนี้ไม่มีนะครับกระบอกช่วยยกนะครับตัวนี้มีเล่มพร้อมนะครับได้อุปกรณ์นะครับมี2ราคาก็คือราคาแรกได้อุปกรณ์ด้านหน้าผานพวนนะครับอยู่ที่ราคา 110,000 บาทนะครับ 110,000 บาทนะครับด้านหน้ากับผานพวนนะครับส่วนนะครับถ้าลูกค้านะครับอยากได้อุปกรณ์ 4 ชิ้นนะครับด้านหน้าผานพวนโรตารี่แล้วก็ล้อกันจมนะครับจะอยู่ที่ 135,000 บาทนะครับรถคันนี้นะครับนัดก็ได้ทำการเปลี่ยนแบตให้เรียบร้อยนะครับสตาร์ทกุญแจติดปกตินะครับล้อลูกปืนเช็คให้แล้วเรียบร้อยนะครับอ่ะมาดูสภาพรอบคันนะครับ สภาพโดยรวมนะครับสวยนะครับยางเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 90% ได้นะครับ ตัวนี้นะครับรถรุ่นนี้นะครับประโยชน์นะครับใช้สอยเยอะมากนะครับเป็นรถแบบสายพานนะครับดูแลง่ายนะครับด้านท้ายเนี่ยปั่น PTO ได้นะครับ ผมเห็นในกลุ่มนะครับเขาเอาไปยกล่องนะครับเห็นเอาไปยกล่องก็ยังได้นะครับเพราะว่ารถพวกนี้ ไม่ใช่รถไถไทยประดิษฐ์นะครับเป็นรถที่บริษัทสยามคูโบต้านะครับสร้างขึ้นมานะครับเพื่อ รถ ใช้นะครับรถการเดินตามนะครับก็คือเราพัฒนามานั่งขับแล้วนะครับพวงมาลัยนะครับก็สามารถบังคับควบคุมง่ายนะครับก็หมุนได้นะครับก็คือไม่หนักครับเนี่ย มือเดียวก็หมุนได้ครับเราขับไปรถมันเคลื่อนตัวนะครับมือเดียวก็หมุนได้นะครับ เป็นรอบเครื่องนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นนะครับ ระบบเกียร์นะครับก็น่าจะ มี low มี high นะครับมี low มี high นะครับ1 2 3 3ก็น่าจะ6เกียร์เดินหน้า2เกียร์ถอยหลังหรือเปล่านะครับถ้าบอก ในจังหวะเกียร์ผิดก็ขอประทานอภัยด้วยนะครับเพราะว่ายังไม่ได้ดู part นะครับในตรงนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูระบบการทำงานของเจ้า KRT 140 พัทนะครับเดี๋ยวคลิปมันจะยาวจนเกินไปนะครับก็อันดับแรกนะครับก่อนที่เราจะสตาร์ทรถรุ่นนี้นะครับ เราก็ดึงนะครับ เขาเรียกว่าเป็นคันเร่งมือครับตัวนี้เป็นคันเร่งมือนะครับ เป็นคันเร่งมือรถคันนี้นะครับเล่มพร้อมนะครับรถจดปี52นะครับใช้งานอยู่ที่ 2,417 ชั่วโมงครับ นะครับ 2,417 ชั่วโมงนะครับอ่ะมาเดี๋ยวรีวิวการทำงานนะครับดึงคันเร่งมือขึ้นแล้วนะครับเราก็เหยียบคลัตช์หรือเปิดโช้คก็ได้ครับเปิดโช้ค ปล่อยเลยนะครับ เราก็เร่งรอบก่อนนะครับเร่งรอบก่อนนะครับให้รอบมันได้ก่อนนะครับ ทีนี้ก็เกียร์หน้าครับ ปั๊มเร็วนะครับปั๊มดีนะครับตัวนี้เป็นสายพานมาปั่นปั๊มต่างหากนะครับ หางครับ หางเขาทำคาดไว้แล้วเรียบร้อยนะครับ ก็ผมก็ใส่ที่เกียร์3เลยนะครับไป นะครับพวงมาลัยนะครับสังเกตว่ามือเดียวก็ควงได้นะครับอีกมือหนึ่งเราเลี้ยงหางไป ลากข้างหลังก็จะเกี่ยดินด้วยนะครับ ตัวนี้เป็นผานทวนด้วย นะครับแรงดีเลยนะครับเป็นรถเพลาเดียวนะครับ อาจจะเสียงดังหน่อยนะครับเพราะไมค์นะครับอยู่ติดที่ตัวผมนะครับไมค์ไม่ได้อยู่ที่โทรศัพท์นะครับ ก็เราก็จะได้ยินเสียงนะครับของเครื่องของเกียร์นะครับได้เต็มที่นะครับตรงนี้นะครับควงมือเดียวนะครับสบายๆนะครับ มาดูเพลาปั่นท้ายPTOนะครับ แน่นนะครับ ไฟนะครับระบบไฟต่างๆนะครับติดปกตินะครับ มาดูน้ำนะครับ เครื่องยนต์ครับ นะครับไม่มีไอนะครับ ก็เวลาดับนะครับก็ตีคันเร่งมือนี้เข้าเลยครับแล้วก็กดดับนะครับกดดับหรือว่าเราจะปิดวาล์วก็ได้ นะครับ ราคา 110,000 บาทนะครับก็ได้อุปกรณ์ตามที่เห็นนะครับแต่ว่าราคานี้นะครับเราไม่รวมจัดส่งนะครับก็คือมารับเองนะครับ 110,000 บาทคือรับเองที่ร้านนะครับส่วนถ้าจะให้ส่งให้ด้วยนะครับก็มีค่าขนส่งตามระยะทางตามจังหวัดที่ไปนะครับส่วน 135,000 บาทนะครับก็คือนัดจัดส่งให้ฟรีเลยนะครับ 135,000 บาทก็คือจัดส่งให้ฟรีเลยก็คือได้อุปกรณ์ครบนะครับแต่รถก็ไปสภาพนี้นะครับรถใช้งานได้ปกตินะครับลูกมงลูกหมากต่างๆนะครับแน่นนะครับจบไปนะครับสำหรับเจ้า KRT 140 พัทนะครับราคา 135,000 บาทส่งให้ฟรี 300 กิโลเมตรแรกนะครับแต่ว่าถ้าราคา 110,000 บาทอุปกรณ์หน้าหลังนะครับไม่ส่งนะครับลูกค้ารับเองนะครับไปชมตัวที่2ครับ มาสำหรับตัวที่2นะครับก็จะเป็นคูโบต้านะครับ L3408 นะครับตัวนี้ รถ เดิมนะครับรถก็ค่อนข้างที่จะสีสันนะครับก็ ออกจะซีดนิดนึงนะครับแต่ว่าระบบเกียร์เนี่ยเงียบมากนะครับเครื่องก็มีไอออกระบายนิดหน่อยนะครับ ตัวนี้ราคาขายตามสภาพนะครับอยู่ที่ 165,000 บาทนะครับได้อุปกรณ์นะครับด้านหน้าแล้วก็ผันพวนนะครับยางสวยนะครับยางสภาพยางโดยรวมเนี่ย 85% ได้นะครับ คลัตช์นะครับมีการเปลี่ยนแผ่นคลัตช์เรียบร้อยนะครับส่วนถ้าลูกค้าท่านใดนะครับต้องการที่จะฟิตเครื่องใหม่นะครับฟิตเครื่องใหม่แต่ว่าผมว่าเครื่องมันยังใช้งานได้อีกนานอยู่นะครับเพราะว่าหนึ่งก็คือ น้ำมันไม่ดันนะครับเพราะว่าเป็นธรรมดาอยู่แล้วรถมา10 ปีก็มีออกระบายบ้างนะครับตัวนี้นะครับมีเล่มพร้อมนะครับตัวนี้รถจดปี51นะครับท่านใดที่อยากทำสีใหม่นะครับอยากฟิตเครื่องใหม่นะครับเก็บให้สวยๆเลยนะครับใส่ท่อซิ่งใหม่นะครับตกแต่งทำสีใหม่นะครับก็จะอยู่ที่ 200,000 นะครับราคารวมส่งนะครับแต่ 165,000 บาทนะครับคือตามสภาพนี้นะครับดูนะครับคันนี้ได้อุปกรณ์ด้านหน้านะครับแล้วก็ด้านหลังนะครับนัดเกาะเป็นหางพวนนะครับ6ใบให้นะครับเป็นใบ22นะครับ หางของPT นะครับหางของ PT นะครับ CDT Pro นะครับ เพลาท้ายนะครับ PTO นะครับด้านท้ายเต็ม นะครับด้านท้ายเต็มเลยนะครับ ไฟเลี้ยวไฟท้ายนะครับแผ่นหลังคานัดเปลี่ยนให้ใหม่เรียบร้อยนะครับ มาดูข้างของทางนี้นะครับ34ตัวนี้นะครับเป็นรถไถนะครับ แบบครอบครัวนะครับเป็นรถรุ่น L นะครับระบบเกียร์เป็นระบบ8เกียร์เดินหน้า4เกียร์ถอยนะครับเครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์3สูบนะครับ four wheel ขับเคลื่อน4ล้อครับพวงมาลัยเป็นแบบ power นะครับตัวนี้นัดรีวิวให้ลูกค้าชมบ่อยมากนะครับเพราะว่าเป็นตัวขายนะครับประจำร้านที่ฮอตฮิตอีกตัวหนึ่งเพราะว่าสำหรับคนงบน้อยก็เขาจะจัดเป็นรุ่นนี้กันนะครับส่วนท่านใดที่มีงบเยอะหน่อยนะครับก็จะจัดเป็นรุ่น L3608 นะครับที่ ขยับมาเป็นรุ่นพี่หน่อยนะครับอ่ะมาเดี๋ยวลองระบบให้ดูนะครับ ดูเครื่องยนต์ต่างๆนะครับว่า เป็นยังไงนะครับ อันนี้ผมจะสตาร์ทแบบไม่ต้องเผาหัวนะครับตัวนี้ใช้งานอยู่ที่ 2,718 ชั่วโมงนะครับ 2,718 ชั่วโมงนะครับ เครื่องติดง่ายเลยครับ ใบมีดเร็ว ผมจะใช้ที่เกียร์ high นะครับ ฝาก2นะครับเป็นเกียร์ไถ ถ้าเป็นนาแคบๆก็4 โลก็ได้นะครับ4 โลก็ได้ พวงมาลัยเบานะครับ ก็ใช้งานง่ายครับรุ่นนี้นะครับใช้งานง่าย นี้ก็จะเป็นการดันนะครับ แรงอัดนะครับยังดีมากๆนะครับคันนี้นะครับบอกเลยครับว่าแรงอัดนะครับดีมาก ถ้าเราจะอยากถอยเร็วนะครับเราก็ต้องปลดจากเกียร์ high แล้วเราต้องมาใส่เกียร์ low แล้วฝากสี่ ท้ายครับ นะครับ LPO นะครับทำงานปกตินะครับ ก็ ดูลูกปืนล้อนะครับลูกปืนล้อยังแน่นอยู่นะครับแต่ว่าก็มีลูกหมากรวมบ้างนิดหน่อยนะครับก็ตามอายุการใช้งานครับเพราะรถมา10 ปีแล้วนะครับ10 กว่าปีแล้วครับตัวนี้จดปี51นะครับ ลูกปืนล้อแน่นมากนะครับก็จะสังเกตง่ายๆจะมีไอระบายออกนะครับ เพราะว่ารุ่นนี้นะครับจะไม่ได้เอา ควันที่ระบายนะครับไปออกที่ท่อไอเสียนะครับ มาดูน้ำนะครับ น้ำไม่ดันแน่นอนครับตัวนี้ เครื่องยังเป็นเครื่องเดิมอยู่นะครับเครื่องยังเป็นเครื่องเดิมยังไม่เคยรื้อนะครับ ก็ดูนะครับ ก็มีไอออกบ้างนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ สำหรับเจ้า L3408 ตัวนี้นะครับราคาตามสภาพนี้นะครับใช้งานได้ปกตินะครับอยู่ที่100,000นะครับ65,000 บาทนะครับส่วนถ้าปรับสภาพเก็บสีเก็บงานนะครับ ทำใหม่ฟิตเครื่องใหม่นะครับก็อยู่ที่ราคา 200,000นะครับท่านใดที่สนใจสามารถติดต่อสอบถามมาได้นะครับที่ 0918611191 นะครับเดี๋ยวไปดูคันที่ 3 กันสำหรับเจ้า L3608 ครับ มาดูตัวที่ 3 นะครับโทรศัพท์ร้อนแล้วเดี๋ยวมันจะตัดก่อนนะครับตัวนี้เป็น L3608 นะครับเครื่องยนต์3สูบ Direct นะครับระบบเกียร์นะครับเป็น8เกียร์เดินหน้า8เกียร์ถอยหลังพวงมาลัยเป็น power นะครับรถพิมพ์นิยมนะครับตัวนี้นะครับมีการปรับสภาพทำสีใหม่แล้วรอบคันยางใหม่ทั้ง4เส้นนะครับยางใหม่ทั้ง4เส้นแถมท่อซิ่งเปลี่ยนแผ่นหลังคาใหม่นะครับแล้วอีกอย่างหนึ่งคือชุดใบมีดดันดินหน้าใหม่นะครับสภาพเหมือนรถใหม่แน่นอนครับตัวนี้นะครับเครื่องนะครับดีนะครับเครื่องดีนะครับ เกียร์ก็ฟังเสียงได้นะครับตัวนี้นะครับเดี๋ยวผมรีวิวการทำงานให้ดูด้านท้ายนะครับนัดเกาะเป็นหาง6ตาช้างนะครับผานพวนใบ22ให้นะครับรถมีการปรับสภาพเก็บงานเรียบร้อยนะครับรถสภาพพร้อมใช้พร้อมขายเลย นะครับชั่วโมงการทำงานนะครับของคันนี้อยู่ที่ 2,364 ชั่วโมงครับตัวนี้มีราว จับให้ด้วยนะครับนัดแถมพิเศษให้เลยราวจับนะครับ control ต่างๆใหม่ทั้งหมดนะครับอ่ะทีนี้จะรีวิวการทำงานให้ดูครับสำหรับรถตัวนี้นะครับเป็นรถจดทะเบียนปี 54 นะครับราคาขายนะครับอยู่ที่ 300,000 บาทนะครับรวมจัดส่งฟรี 300 กิโลเมตรแรกนะครับ ระวังสายไหมเด้อระวังสายไหมอย่าให้มันหอยยังจะสั่นมันสิบ่ได้ยินนะครับ มีค่อนข้างเร็วนะครับหาง2ไฮครับ พวงมาลัยนะครับเบานะครับฐานเข้าลึกดีเลยนะครับ ตัวนี้ก็เป็นโฟวินนะครับขับเคลื่อน4ล้อนะครับเป็นรถฮิตนิยมนะครับ อีกรุ่นหนึ่งนะครับของคูโบต้านะครับ ซึ่งตัวนี้ก็มีการปรับสภาพใหม่เรียบร้อยนะครับ ตรวจเช็คลูกหมากนะครับจุดรั่วซึมเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับ สภาพก็พูดว่าง่ายๆว่า พร้อมส่งพร้อมขายได้เลยนะครับ นะครับพวงมาลัยนะครับพวงมือเดียวนะครับสบายๆนะครับ ตัวนี้ก็เป็นรถเกียร์เร็วแล้วนะครับ36แรงม้าตัวนี้นะครับ มาดูสำหรับด้านลูกปืนล้อนะครับยางใหม่ๆทั้ง4เส้นนะครับ เช็คแล้วเรียบร้อยนะครับไม่มีหลวมนะครับ หน้ากากกระจังหน้าท่อซิ่งนะครับได้ครบนะครับปลายสีด้วยนะครับตัวนี้นะครับราคา 300,000 บาทนะครับ ดูนะครับ น้ำไม่ดันนะครับ สภาพนี่พร้อมส่งพร้อมขายเลยนะครับ ดูเครื่องยนต์ครับทีนี้ นะครับเครื่องดีนะครับ ท่านใดที่สนใจนะครับรถสภาพพร้อมใช้งานนะครับสำหรับเจ้าคูโบต้านะครับ L3608 ตัว DT คันนี้นะครับก็สามารถจับจองได้นะครับที่ 091-861-1191 นะครับเมื่อกี้โทรศัพท์ร้อนนะครับตัดไปช่วงหนึ่งนะครับโอเคนะครับไปดูคันสุดท้ายนะครับเป็นเจ้าจอห์นเดียร์36แรงครับ มาชมสำหรับเจ้าตัวสุดท้ายคันนี้นะครับก็จะเป็นเจ้าจอห์นเดียร์นะครับ36แรงม้านะครับซีรีส์เขานะครับก็ 3036E นะครับเป็นรถไถนะครับขนาดกลางนะครับเป็นรถไถขนาดกลางนะครับของค่ายจอห์นเดียร์นะครับตัวนี้นะครับตั้งแต่เปิดร้านมานะครับก็เพิ่งเอาเข้ามาเป็นตัวแรกนะครับเห็นสภาพมันสวยดีรถใช้งานน้อยนะครับ800กว่าชั่วโมงนะครับมีเล่มพร้อมเอกสารชุดโอนจดทะเบียนปี61นะครับเดือนพฤษภาคมนะครับตัวนี้เป็นแบบ คันหน้าเล็กนะครับคันหน้าเล็กนะครับเป็นรถ2เพลานะครับ four wheel ขับเคลื่อน4ล้อเครื่องยนต์ Direct Injection ครับ36แรงม้านะครับระบบเกียร์เป็น8เกียร์เดินหน้า8เกียร์ถอยหลังนะครับเกียร์ก็จะเป็นเกียร์ shuttle นะครับเข้าข้างพวงมาลัยนะครับตัวนี้นะครับสภาพสวยนะครับเดิมเลยนะครับรถเดิมนะครับสภาพยางก็โดยรวมก็ประมาณสัก 85% ครับอันนี้ขนาดรถยังไม่ทันได้ล้างนะครับเอามาจากบ้านลูกค้าเมื่อวานนี้นะครับก็รีวิวไปแล้วรอบหนึ่งนะครับวันนี้ก็ถือโอกาสมารีวิวการทำงานให้ลูกค้าได้ชมกันนะครับพวกลูกหมากนะครับคานต่างๆนะครับสวยนะครับ ดุมล้อนะครับ จอห์นเดียร์เนี่ยไม่ต้องกลัวว่าไม่มีอะไหล่นะครับศูนย์นะครับมีทั่วประเทศไทยนะครับแล้วก็เป็นรถที่วางขายเกือบทั่วประเทศเลยนะครับสำหรับทุกประเทศเลยนะครับสำหรับจอห์นเดียร์ตัวนี้นะครับมาดูชั่วโมงการทำงานนะครับเป็นไมล์ดิจิตอลนะครับ870ชั่วโมงนะครับ870ชั่วโมง นะครับ ตัวนี้สามารถปั่น PTO ได้นะครับลงนาได้สบายๆครับสำหรับ เจ้าจอห์นเดียร์นะครับเจ้าจอห์นเดียร์ตัวนี้นะครับ เมื่อวานลืมเอาเชือกออกนะครับน้องหมอก stop ไปก่อนเอาเชือกออกก่อน ระหว่างรอน้องหมอกเอาเชือกออกนะครับก็ ดูระบบคร่าวๆนะครับตัวนี้จะได้อุปกรณ์2ชิ้นนะครับนัดให้อุปกรณ์2ชิ้นได้ไดดินหน้าแล้วก็จะเป็นผานพวนผาน6ใบนะครับราคาค่าตัวอยู่ที่ 350,000 บาทนะครับ 350,000 บาทนะครับตัวนี้เมื่อเทียบกับ36 SP ของคูโบต้าแล้วทนกว่ากันเยอะนะครับสำหรับเจ้าจอห์นเดียร์36แรงตัวนี้ นะครับ รถสภาพใหม่ๆนะครับเพลาท้าย PTO นะครับต่างๆเต็มนะครับหูช้างเสื้อเกียร์ไม่แตกนะครับถังน้ำมันอยู่ด้านหลังนะครับถังน้ำมันอยู่ด้านหลัง นะครับห้องโดยสารนะครับค่อนข้างที่จะกว้างสบายนะครับเบาะสามารถเลื่อนเข้าเลื่อนออกได้นะครับตรงนี้น่าจะเป็นที่เติมน้ำมันไฮดรอลิกนะครับ เกียร์เต่ากระต่ายอยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็ตัวนี้ใส่ four wheel นะครับคลัตช์นิ่ม นะครับต่างๆนะครับสีสันสวยนะครับสีสันสวยเลยนะครับสำหรับเจ้าจอห์นเดียร์36แรงนะครับส่วนถ้าท่านใดอยากได้โรตารี่ไปพร้อมนะครับตัวนี้จะจบอยู่ที่ราคา 385,000 บาทนะครับ 385,000 บาทราคานี้ก็จัดส่งให้ฟรี300 กิโลเมตรแรกเช่นกันนะครับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับมาดูสินค้าได้นะครับที่ร้านณัฐแทรกเตอร์นะครับเราอยู่ที่อำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีฝากเบอร์ไว้อีกหนึ่งครั้งนะครับระหว่างน้องหมอกำลังแกะ เชือกออกจากผานนะครับที่ 091 861 1191 ครับ 091 861 1191 นะครับอีกหนึ่งเบอร์โทรก็ 0633130447 นะครับเรายังมีรถอีกหลายคันให้เลือกนะครับตั้งแต่รุ่น B นะครับ B21 นะครับราคาก็อยู่ที่ 180,000 บาทนะครับ L2808 นะครับราคา 185,000 บาท L3008 นะครับราคา 265,000 บาทนะครับหรือว่าจะเป็น L4508 DI ก็จะอยู่ที่ราคา 255,000 นะครับยังเหลืออีกหลายคันครับวันนี้ก็ รถมีเข้ามาก็จะมี36แรงมาอีก2ตัวนะครับL1 นะครับ2605 1ตัวแล้วก็34 1ตัวนะครับเข้ามาหลายคันเลยนะครับวันนี้รถที่เข้ามา มาดูระบบการทำงานของเจ้าจอห์นเดียร์กันครับ เหยียบคลัตช์สตาร์ทนะครับ เดี๋ยวนะครับ
ไม่ต้องเหยียบคลัตช์ก็ได้
ไม่ต้องเหยียบคลัตช์บ่
เกียร์ว่างสตาร์ทเลย
อ๋อนะครับ มีดเร็วนะครับ หางครับ เดินหน้านะครับ shuttle ฝากไว้ที่ เกียร์2เครื่องนิ่มๆนะครับเสียงเครื่องนิ่มมากไม่มีเสียงเฟืองเกียร์หอนเลยนะครับ ไถบุกหญ้าดีกว่านะครับ ดึงสองเพลาขึ้นก่อน นี่สองเพลาทำงานแล้วครับ สุดยอดมากครับจอห์นเดียร์นะครับแรงเครื่องแบบเหลือๆครับ แรงเครื่องแบบเหลือๆเลยนะครับสำหรับเจ้าจอห์นเดียร์ตัวนี้พวงมาลัยนะครับเบานะครับ power นะครับ power นะครับ เป็นรถ2เพลา four wheel นะครับทีนี้ก็จะดูงานดันของเขานะครับทีนี้ เสียงเครื่องนิ่ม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 มากนะครับอันนี้ผมก็เพิ่งเคยสัมผัสนะครับจอห์นเดียร์เป็นครั้งแรกนะครับ เพราะว่าปกติก็จะมีแต่พวกอิซากิ ยันมาคูโบต้าเข้านะครับเพราะจอห์นเดียร์ไม่เคยเอาเข้านะครับอันนี้ก็คือรถไปซื้อมาจากบ้านลูกค้าเลยนะครับ นะครับงานดันก็สบายสบายครับแรงเหลือๆเสียงเฟืองไม่มีนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับเจ้าจอห์นเดียร์ 3036E นะครับตัวนี้นะครับ ปั๊มดีใบมีดเร็วนะครับระบบสมบูรณ์ นะครับระบบสมบูรณ์มากนะครับ มาดูนะครับเพลาท้ายวิดีโอกันนะครับ เห็นปะ ทีนี้ก็ดูลูกปืนล้อนะครับ พวกซีลต่างๆนะครับไม่มีรั่วซึมนะครับ ตัวนี้จะเป็นกระบอกช่วยเลี้ยวนะครับเป็นกระบอกช่วยเลี้ยวนะครับดูซ้ายขวานะครับพวงมาลัยเบา นะครับ ก็ยังถือว่าแน่นดีนะครับลูกปืนล้อนะครับ รถแค่3 ปีเองนะครับ แน่นมาก ระบบเยี่ยมเลยครับตัวนี้สำหรับเจ้าจอห์นเดียร์นะครับเปิดฝากระโปรงนะครับเปิดตรงนี้ ยังไงต่อ อ๋อขึ้นมาเลยนะครับ ดูน้ำนะครับ น้ำไม่ดันนะครับ ไม่ดันเลยนะครับ เครื่องดีมากๆเดี๋ยวผมหาที่วัดน้ำมันเครื่องก่อน หาที่วัดน้ำมันเครื่องก่อน ที่วัดน้ำมันเครื่องนะครับ ไม่มีไอนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับรถทั้ง 4 คันนี้นะครับที่มารีวิวให้ลูกค้าได้ชมกันนะครับกับตัวสุดท้ายก็เป็น John Deere L3036E นะครับรถจดทะเบียนปี 61 นะครับท่านใดที่สนใจโทรติดต่อสอบถามมาได้นะครับที่ 091 861 1191 นะครับอีกหนึ่งเบอร์โทรก็ 0633130447 ครับท้ายคลิปฝากกดไลค์กดแชร์กดปุ่มติดตามนะครับสำหรับลูกค้าใหม่ขอบพระคุณในการติดตามและรับชมทุกท่านครับ